สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มาเดินตลาดนัดกันนะคะ ก็ได้ ผัก ผลไม้นะคะ ได้หลายอย่างนะคะ ก็ เลยมาถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ นะคะ นี่ ดอกไม้สุดแสนสวยนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ เราก็ มาเดินเที่ยวกันนะจ๊ะ แล้วก็กำลังจะกลับ ร้านนะคะ เพราะว่า ร้านเปิดสี่โมง แต่มาเดินเล่น เอาใครมาเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่รู้ใคร นะคะ ไม่รู้ใครโทรมานะคะกำลังกลับร้านละ นะคะ นะคะ กลับร้านแหละ มาดูไอศครีมอันใหญ่นะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ เดินกลับร้านกันนะคะ ชมนกชมไม้ไปด้วยนะ โอ้ย นะคะ พี่น้องจ๋า สวยนะคะพี่น้องนี่ ค่ะท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ นะจ๊ะ แล้วก็ อยากให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศ ด้วยนะคะ นี่รถไฟเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ มีต้นไม้ใหญ่กันเนาะสวยงามมาก นะคะ นะคะ อันนี้มาเดินติดทางรถไฟก็ ใกล้บ้านนะจ๊ะ นะคะ ไก่ก็ทำงานทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ ไม่มีวันหยุดเลย ก็ ดีค่ะไม่มีวันหยุดก็ดีนะคะเพราะว่าทำให้เราสุขภาพแข็งแรง พอเราหยุดนะคะร่างกายมันจะแบบว่า มันเหมือนมัน มัน ไม่กระฉับกระเฉงนะคะเวลาเราทำงานเนี่ย ร่างกายจะกระฉับกระเฉงมากเลยนะจ๊ะ ทีเนี้ย เวลาเราไม่ทำงาน มันเหมือนกับว่า มันไม่ได้ยืดเส้นยืดสายแหละพี่น้องเรื่องจริงนะคะ ก็ก็จะต้องทำงาน ทุกวันนะคะถ้ามีลูกค้ามานัด ก็ไม่ซีเรียสนะคะ กับชีวิตอะไรนะคะ อ๋อ เดี๋ยว อะไรที่รัก
Oh, je hebt om half twaalf een massage.
อ๋อ
Willem, Thaise massage.
อ๋อวิลเลียมวิลเลียม
Ja, ja. Hij is wel eens eerder geweest volgens hem.
วิลเลียมอะวิลเลียม in winkel เหรอ
Ja, ja. Om half twaalf is hij er.
Ja, ja, oké, ik ga nou. Ik ga de ma ik ga de Malek.
Uh, Oké. Ja, dan moet je nou weer terug, hè?
Ja, ik snel terug, ja.
Oké.
Maar halen.
Tot straks.
Mm, dat staat.
Doei.
เลย นะคะ ชีวิตสุกายนะต้องทำตัวให้ยุ่งนะ <laughs> ทำตัวไม่ยุ่งนะคะ ไม่มีลูกค้านะจ๊ะ ทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้เลยนะคะลูกค้าจะเยอะมากเลยนะคะ <laughs> เป็นชีวิตของสุกายนะจ๊ะ คนอื่นคงจะไม่เหมือน ที่ทำตัว ไม่รีบไม่ร้อนไม่อะไร เฮ้ย ไม่มีลูกค้าสักงั้น ทำตัวรีบโอ้ยทำตัวยุ่ง ลูกค้าเยอะมากเลยนะจ๊ะ ยุ่งไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ แม่สอนไว้นะจ๊ะ ไว้ข้ามทางรถไฟต้องรีบหน่อย เดี๋ยวรถไฟมา นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ ไม่มีใครนะคะเวลาเรา เอ่อมีปัญหาเนี่ย บางครั้งก็ถึงสุขธรรมสุกายนะ เวลามีปัญหาเนี่ยบางครั้ง เหมือนกับมันผ่านอะไรง่ายๆนะคะ เพราะเราทำแต่ความดีไงพี่น้อง เรามีแต่ช่วยเหลือเรามีแต่จิตเมตตานะคะ เวลาจะทำอะไรเงี้ย เหมือนมีคนคอย สนับสนุนช่วยเหลือเรา นะคะ นะคะ ก็พูดง่ายเกือบตลอดเวลานะว่าเรามีปัญหา ไม่ใช่ว่า แต่สุกายไม่มีเพื่อนจ้ะ ที่บอกคือไม่มีเพื่อน ไม่มี เอ่อ เรียกอะไรนะจ๊ะ ไม่มีเพื่อนเลย นะคะแต่ว่า มีคนคอยช่วยเหลือ นั่นหมายถึงว่า เวลาเราเกิดอะไรขึ้นน่ะ จะมีคนคอยช่วยเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับเราเนี่ย เราไม่ต้องการนะคะ ที่จะแบบว่า ไม่มีเพื่อนเราอยากมีเพื่อน แต่มันไม่มีทำไงได้เนาะ นะคะ มันไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ถึงร้านแล้ว ปิดร้านนะคะ ออกไป หาอะไรรับประทาน แหม พอเราอยู่ก็ไม่มีลูกค้าซะงั้น แต่นัดแล้วแหละสองรายหมายถึงว่าลูกค้าที่จะมาอีกอะไรเงี้ย นะคะ ก็สนุกดีเนาะชีวิต สนุกกับการ ทำงานสนุกกับ การที่เราไม่ตกงานเนาะ ตกงานแล้วมันก็จะไม่ดีนะคะ ไม่มีเงินใช้นั่นเองนะจ๊ะ นะคะ กี่โมงกี่ยามละ เดี๋ยวเรามาหยุดที่ ดอกกุหลาบดอกน้อยนี่นะคะ สวยงามมากเลยพี่น้องนี่ นี่นะคะ โอ้ยนะคะ ก็เดี๋ยว ไขกุญแจเข้าร้านก่อนนะจ๊ะ ร้านนวด Sukkaay นะคะ ถึงแล้วนะจ๊ะ ไขกุญแจเข้าร้านกันนะจ๊ะ โอ้ยเข้ามาในร้านแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยว กุญแจไม่อยากเปิดลมแรงมากเลยนะ ลมแรงค่ะนะคะ ลมแรง นะคะเดี๋ยวเสียบ ปลั๊กก่อนนะจ๊ะเราก็จะได้รู้ว่าเปิดร้านนะคะ อ๋อ อ๋อนะคะ เปิดร้านแล้วจ้านะคะ อันนี้ก็ร้านนวดสุกายนะจ๊ะ อือหือ นะคะพี่น้องจ๋า ยังเนี่ยยังไม่ได้ถูบ้านเลย ถูไปนิดหน่อยเลยยังไม่เสร็จนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่ายัง ยังถูไม่เสร็จนะคะถูไปแล้วนิดหน่อย นะคะ พี่น้องจ๋า ให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ เงินทองไหลมาเต็มกระเป๋าเลยนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ นะคะ นะคะเดี๋ยวดูสิคะ มีลูกค้านัดสามีว่าอย่างนั้นนะคะ ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว นาทีแล้วจ้ะโอ้ยสิบนาทีแล้วนะคะ วิลเลียมนะคะ วิลเลียมหกสิบนาทีเจ็ดสิบห้า Thai Massage นะคะ อ้าว ยูดิตเชียดวิลเลียม สามท่านแล้วนะคะหนึ่งสี่ชั่วโมงวันนี้ มีนัดแล้วสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ นะคะ แม้งานเยอะแยะยังไม่ได้พับผ้าพับผ่อนเลยนะจ๊ะ ไก่ ยุ่งจริงๆนะคะ นะคะ <laughs> ขอให้ท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะสาธุทุกท่านค่ะ